ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ ผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณทรงเป็นที่พึ่งสูงสุดของสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติอันจะนำผู้ปฏิบัติตามให้พ้นจากความทุกข์ได้จริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ เป็นเนื้อนาบุญของโลกทั้งยังสืบอายุพระพุทธศาสนามาจนถึงพวกเราทุกวันนี้ ขอความเจริญในธรรมมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตาม ทางเพจ Montrthat Yananboonsiri รายการธรรมะเจริญใจในค่ำคืนนี้กลับมาพบกับทุกๆท่าน ซึ่งตรงกับ วันอังคารที่ 12 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564 นะซึ่ง ญาติโยมท่านสาธุชนก็ติดตาม รายการนี้นะต้องเท้าความกลับไปสำหรับผู้ที่เปิดมาพบมาเจอในวันนี้หรือว่านะได้ติดตามมาเป็นบางครั้งบางคราวนะบางช่วงบางตอน นะที่มาของรายการก็คือตั้งแต่ วันเข้าพรรษาเป็นต้นมานับจากวันที่ 24 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2564 นะก็ได้กำเนิดเกิดรายการนี้ขึ้น เพื่อหวังว่าวัตถุประสงค์ก็คืออยากให้ท่านทั้งหลาย นะได้นำธรรมะนะ สิ่งละอันพันละน้อยพอเป็นคุณเป็นประโยชน์เพื่อเป็นเครื่องเจริญจิตใจจึงชื่อรายการว่าธรรมะเจริญใจ จะมีการพูดธรรมะ8นาทีเจริญสมาธิภาวนา8นาทีรวมเป็น9นาที นะ ฟังธรรมะ9นาทีเจริญสมาธิภาวนา9นาที รวมเป็น18นาที แล้วก็จะนำไปสู่9คูณ99นะ9ตัวที่3นั้นเนี่ยหมายถึงการเชิญชวน ให้ญาติโยมได้มีส่วนในบุญในพุทธศาสนาก็คือทานนามัยบุญสำเร็จด้วยการ ให้ทาน นะโดยที่จะมีจิตศรัทธา ในการสนับสนุน โครงการกองทุน นะ สาธารณสงเคราะห์วัดปรางซึ่งได้ทำต่อเนื่องมาอนุโมทนาย้อนกลับไปถึงญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่เป็นกำลัง นะถือว่า เป็นกำลัง ในการที่จะทำให้สิ่งที่ เป็นวัตถุประสงค์ความตั้งใจนั้นสำเร็จคือการได้ช่วยเหลือ นะอนุเคราะห์สงเคราะห์อุปถากอุปถัมภ์นะวัตถุประสงค์ที่1ก็คือดูแลภิกษุสงฆ์อาพาธ วัตถุประสงค์ที่2ก็คือเยี่ยมไข้นะผู้ที่เป็นผู้ป่วยหรือเป็นผู้สูงอายุในชุมชนนะฮะ ที่ท่านเต็มใจจะให้เรานั้นได้ไป เยี่ยมไปให้กำลังใจ โดยผ่านการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน แต่มาก็ได้ทำมาทั้งหมดนั้น ยังครบแล้วแต่ครบหมายความว่ายังต้องทำต่อครบหนึ่งรอบแต่ก็ยังไม่ได้ครบทั้งหมดในพื้นที่ แต่วันที่23ที่จะถึงนั้น ก็จะไปเยี่ยมไข้อีกรอบหนึ่งนะซึ่งจะมีเคสอยู่ประมาณ8เคสถึง10เคส นะไม่น่าจะเกินนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะได้จัดเตรียมสิ่งที่เป็นของใช้นะไปเยี่ยมเช่น สำหรับผู้ที่นอนป่วยติดเตียงก็จะมีแพมเพิร์ส มาจากไหนก็มาจากกองทุนที่ท่านบริจาคคนละ9บาทต่อวัน แล้วแต่จิตศรัทธา เดิมนั้นก็คือมีจิตศรัทธาจะร่วมบริจาคครบ99วันก็ได้ ก็คือนับตั้งแต่วันที่24จนกระทั่งไปถึงวันที่30ที่จะถึงนั้นนะฮะแต่ยังไม่สิ้นสุดนะท่านทั้งหลาย เป็นการจุดเริ่มต้นในช่วงแรกก็จะทำต่อไป ถ้ามีกำลังมีความ พร้อมมีการสนับสนุนมีการ ช่วยเหลือ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้เป็นช่วงสถานการณ์ที่ได้ เห็นน้ำใจของคนอย่างแท้จริง เราไม่เคยทิ้งกันญาติโยมท่านทั้งหลาย อาตมาทำจากจุดเล็กๆเนี่ยไม่ได้มีกำลังอะไรมากมายเพราะวัดก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลถึงจังหวัดน่าน จะบอกว่าเป็นจังหวัดชายขอบก็ได้นะเพราะฉะนั้นแต่เราทำได้อย่างนี้เรามีความมุ่งมั่นอย่างนี้เรามี ความปรารถนาอย่างนี้ เราอยากจะให้คนมีความสุข อยากให้คนได้มีกำลังใจอยากให้คนมี การช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน นะ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ต้องมีศรัทธา ศรัทธาเป็นเท้า ปัญญาเป็นจักษุ อาตมาจะใช้คำนี้ค่ำคืนนี้ ศรัทธาเป็นเท้า ปัญญาเป็นจักษุ ต้องช่วยเหลือต้องเกื้อกูลจะต้องทำไปด้วยกัน มีศรัทธาที่จะทำก็ต้องมีปัญญาในการที่จะ เตรียม ที่จะ นำเสนอสิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วให้คนทั้งหลายที่ได้มามีส่วนเขาจะได้ เกื้อกูลได้อย่างมีประโยชน์ บางอย่างบางเรื่องบางครั้งบางคราวเนี่ย การเกื้อกูลของเราเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่เป็นประโยชน์ได้มากน้อยเพียงใด ท่านทั้งหลายเรามาชวนกันคิด เพื่อให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ได้กระจายออกไปไปทั่วถึง คำว่าทั่วถึงในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามากมายนะฮะ จะต้องไปด้วยความรู้สึกว่าเรานั้นเนี่ย มีสิ่งที่เราจะไป แบ่งเบาความรู้สึกความทุกข์ทางด้านจิตใจเป็นสำคัญ ปรารถนาอย่างนั้นจริงๆนะในความหมายความรู้สึกอาตมา เหมือนมีคนเคยถามว่าท่านทำไมถึงต้องบวช ท่านมีศรัทธาไหม อาตมานี่ยอมรับว่าบวชมาตั้งแต่เด็กคำว่าศรัทธาในความหมายของอาตมานั้นเนี่ยคือปฏิบัติสืบต่อกันมาอันนี้อาตมาเล่าอยู่เสมอ แต่ในระหว่างทางสิระหว่างที่เราเดินทางมาถึงตรงนี้สิ เราได้มีอะไรเกิดขึ้นที่เป็นเท้าและเป็นจักษุให้กับตัวเรา เท้าก็คือศรัทธา จักษุก็คือปัญญาปัญญาคือจักษุ ต้องไปด้วยกันต้องทำด้วยกันสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปด้วยกันไม่ได้ท่านทั้งหลายก็เหมือนกันถ้าท่านไม่มีศรัทธาไม่มีศรัทธา เป็นเท้าไม่มีปัญญาเป็นจักษุแล้วเนี่ยมันก็ไปไม่สุดทางกลายเป็นคนมืดบอด จะนำเขาก็ยังมืดบอดอยู่แล้วจะนำเขาได้อย่างไร นะเจอปัญหาเจออุปสรรค ท้อแท้ท้อถอย นะแล้วก็หมดเรี่ยวแรงร้องขอเห็นร้องขอสิ่งที่อยากให้คนเขาเห็นในสิ่งที่เราได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนี่ยังต้องการสิ่ง ที่ต้องมา นำศรัทธาและปัญญาของเราให้เกิด นะฮะ ถ้าเราไม่มีเราก็อาจจะ ถึงภาวะที่เรา ต้องเจอวิกฤตอย่างใดอย่างหนึ่งเราจะสู้มันได้ไหมเนี่ยเราต้องใช้ปัญญา และศรัทธาเรามีไหมเราศรัทธาต่ออะไรศรัทธาของเราก็คือรากเหง้า ทาง ความมั่นคงที่เราจะต้องหยั่งรากต้องพิสูจน์ให้เห็นให้ชัดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เรา ศรัทธา เชื่อมั่นอย่างถูกต้อง นะเพราะฉะนั้นจึงต้องไปด้วยกันไม่งั้นพังกัน มีนิทานเรื่องหนึ่งน่าสนใจอันนี้เป็นนิทานเรื่องว่า ถ้าไม่มีดวง ศรัทธาเป็นเท้า ไม่มี ปัญญาเป็นจักษุแล้วก็จะเหมือนเรื่องนี้อาตมาเอามาเปรียบเทียบเอาเพราะว่าชอบใจเรื่องนี้ แต่ก็ไม่เคยจำกลอนได้เลยวันนี้จะนำมาอ่านให้ฟัง นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าตีนกับตาตากับตีน ตากับตีนอยู่กันมาแสนผาสุก จะนั่งลุกยืนเดินเพลินหนักหนา มาวันหนึ่งตีนทะลึ่งเอ่ยปรัชญา ว่าตีนมีคุณแก่ตาเสียจริงๆ ตีนช่วยพาตาไปที่ต่างๆตาจึงได้ชมนางและสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นดวงตา จงประวิง ว่าตีนนี้เป็นสิ่งควรบูชา ตาได้ฟังตีนคุยโม้ก็หมั่นไส้ จึงร้องบอกออกไปด้วยโทสา ว่าที่ตีนเดินไปได้ก็เพราะตา ดูมักคาเศษแก้วน้ำไม่ตำตีน เพราะฉะนั้นตาจึงสำคัญกว่า ตีนไม่ควรจะมาคิดดูหมิ่น สรุปแล้ว ตามีค่าสูงกว่าตีน ทั่วทารินตีนไปได้ก็เพราะตา ตีนได้ฟังให้ข้างแขนแสนจะโกรธ วิ่งกระโดดโลดไปใกล้หน้าผา เพราะอวดดี คุยเบ่งเก่งกว่าตา ดวงชีวาจะดับไปไม่รู้เลย ตาเห็นตีนทำเก่งเร่งกระโดด ก็พิโรธแกล้งระงับหลับตาเฉย ตีนพาตาถลาล้มทั้งก้มเงย ตกแล้วเหวยหน้าผา ทั้งตาตีน ท่านทั้งหลาย นิทานเรื่องนี้ท่านสรุปเองนะ เพราะอาตมาเริ่มต้นด้วยว่า ศรัทธาเป็นเท้า ปัญญาเป็นจักษุ ถ้าไม่ไปด้วยกันก็เหมือนคู่นี้ ไม่ต่างอะไรกันเลย ศรัทธาที่อวดว่าศรัทธา มักจะไม่เป็นศรัทธา มักจะเป็นคำโอ้อวดแล้วหลงไปเท่านั้น สุดท้ายก็ต้องเฟดตัวเองออกไปอยู่ในมุมที่คับแคบ เพราะไม่เปิดใจรับอย่างอื่นอีกแล้ว อย่างนี้ก็ มืดไปทั้งหมด ไม่ต่างอะไรกับ ตีนที่อวดเก่ง ว่าตนเองมีคุณมาก นะเพราะฉะนั้นจึงลุ่มหลง ตกหน้าผา ทั้งตาตีน ปัญญาก็เหมือนกัน ถ้าปัญญาเฉโกล่ะ ปัญญาเฉโกไม่ได้ก่อให้เกิดคุณประโยชน์อะไรต่อใครเลย เป็นปัญญาเฉโก เพราะอย่าให้ปัญญานั้นเป็นปัญญาเฉโก ขอให้เป็นปัญญาญาณ ปัญญาที่อย่างรู้ รู้อะไรไม่สู้รู้ตัวเราก่อนอันดับแรก รู้ขีดความสามารถรู้ศักยภาพรู้ ความตั้งมั่นของตนเองรู้ ว่าตนเองนั้นเนี่ย เป็นใคร มีฐานะอะไร มีหน้าที่อะไร มีกำลังขนาดไหน มีการวางแผนดีขนาดดีอย่างไร นะ มีเป้าหมายอะไร ถ้าเรามองอย่างนี้เราเห็นอย่างนี้เนี่ยสิ เราถึงจะบอกได้ว่าเรานั้นเนี่ย นะมีปัญญารอบรู้เป็นปัญญาญาณ ถ้ารู้แต่ทางใดทางหนึ่งก็ถือว่ารู้แหละแต่รู้ด้วยอำนาจของ สิ่งที่เป็นปัญญาเป็นศรัทธาบริสุทธิ์ไหม หรือเป็นศรัทธาที่เชื่อไหมเชื่ออย่างถูกต้องไหม และศรัทธาอย่างไรเรียกว่าศรัทธาโอ้ยท่านเอ้ยเป็นผู้ที่โยมศรัทธาเหลือเกินโยมก็บอกไม่ได้ว่าโยมศรัทธาอะไร บางทีศรัทธาเพราะสิ่งนั้นถูกจริตตนเช่นเขาพูดและถูกใจ แต่ไม่ได้รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ย แฝงด้วยอะไรหรือเปล่า เขาหยิบยื่นอะไรให้ก็กิน สุดท้ายวันหนึ่งก็เลย ติดรสชาติเหล่านั้นซะ ไม่ได้พิจารณาไตร่ตรองให้ทบให้ดี ศรัทธาต้องนึกอย่างนี้หนึ่ง เข้าหาคนมีศีลไหมอะที่เข้าหากันอะ ศรัทธาคนศรัทธาสิ่งที่ไม่มีหลักนะไม่มีแนวไม่มีเกณฑ์ไม่มี ศีลจรวัตรจริยวัตรนะศีลจริยวัตร ศีลจรวัตรหรือศีลจริยวัตรเนี่ย แล้วจะเอาอะไรมาเป็นหลักนะชวนกันไปทางไหนล่ะ ทำอะไรแปลกๆ <laughs> ทำอะไรไปในทางที่ไม่รู้หลักไม่รู้อะไร บางเรื่องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเชื่อตามกันมาปรับบ้างก็ปรับเถอะ สิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญมันอยู่ตรงไหนมันสำคัญอยู่ตรงที่เราเข้าใจในสิ่งเหล่านั้น ไม่มีเครื่องเหล่านี้ ได้ไหม ถ้าไม่มีจะเสียหายอย่างไร ทำงานต่อไปได้ไหมเป้าหมายจะสำเร็จไหม หรือจะต้องมีอย่างนี้ บางเรื่องบางอย่างมันเป็นเรื่องของ การชี้แนะของคนโลภตอบสนองต่อความโลภของตน เพราะฉะนั้นต้องเชื่อให้ถูกนะบางเรื่อง เหมือนบางคนเนี่ย มีปัญญามีความรู้แต่รู้ไม่รอบคอบไม่เท่าทัน นะ เหมือนมีคนมาบอกเอาง่ายๆกันแล้วกันถ้าสมมติมีคนปรารถนาหวังพูดดีกับเราเพื่อหวังจะ มาขอหยิบยืมเนี่ยนะ เดี๋ยวขอยืมเงิน10,000ได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาคืน ไม่มีทางเลยฮะเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าเขารอได้ว่าเงินหมื่นพรุ่งนี้จะเอามาคืนเนี่ย เขารอพรุ่งนี้ไม่ดีกว่าหรือ ใช่ไหมฮะบางคนเนี่ยบอกว่าเนี่ย เขามีสมบัติมากนะอยากได้สมบัติเขาแต่เขาไม่มี เงินที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปชำระค่าการที่จะต้องนำทรัพย์สินเหล่านั้นออกมาใช้นะ อาตมาว่า ดูผิวเผินเหมือนคนฉลาดนะ <laughs> นะเพราะว่าคิดหวังว่าจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าหวังอย่างนั้นแล้วมันไม่เป็นประโยชน์เลยซื่อตรงกันไม่ดีกว่าหรือ เนี่ยผมถูกรางวัลแล้วผมไม่มีโอกาสได้ไปขึ้นรางวัลผมเอามาขายถูกให้ของปลอมทั้งนั้นแหละถูกหลอกกันทั้งนั้นแหละ สร้อยคอทองคำเก๊อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยคนไม่มีศีลเข้าหาคนไม่มีศีลเป็นอย่างนี้แหละท่านพระศรัทธาเนี่ยต้องไปหาคนมีศีล ชี้แนะแนวทางถูกต้องตนเองไม่ได้เป็นผู้ที่รับประโยชน์แต่เป็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้ที่มาสอบถามก็บอกเขา ตามความจริงนั้น อย่างนี้คือคนมีศีล ไม่กลัวว่าเขาจะต้องเสียประโยชน์ไม่กลัวบางคนไม่ได้ไม่กล้าเปิดเผยไม่กล้าบอกแค่บอกทางเขาก็กลัวเขาจะได้ดีอ่ะคิดดูกันแล้วกัน นะฮะอย่างนี้ก็ไม่อยู่ในกลุ่มมีศีล ต้องเป็นผู้มีศีล ประการที่สองหวังและปรารถนาที่จะได้ฟังพระสัทธรรมนะคนมีศรัทธาเนี่ยต้อง ก็คือคนที่มีความตั้งใจไปรับฟังความ ข้อมูลหรือความรู้ดีๆที่คนอื่นเขามี คนไหนขยันเข้าคอร์สฝึกฟังฝึก ไปหากลุ่มไปหา สมาคมกับคนที่เขามีความรู้กูรูเรื่องนั้นเรื่องนั้นเนี่ย ถ้าจะจัดอยู่ในกลุ่มของคน ฟังพระสัทธรรมเพื่อที่จะเอามาแก้ไขเรื่องที่ตนเองไม่รู้เลย ก็ถือว่าจัดอยู่ในกลุ่มนั้นนะแต่มันยังแค่มันเฉพาะเรื่องไป พระสัทธรรมในความหมายของพุทธศาสนาก็คือธรรมที่ฟังแล้วเพื่อการเข้าถึงการดับทุกข์ เพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาอย่างนั้นจริงอย่างถูกต้อง นะเพราะคิดให้ทั่วให้รอบด้าน นะบางทีเราก็อาจจะเกิดปัญญาตามมาภายหลังเมื่อสิ่งนั้นมันล่วงไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อาตมาเนี่ย ฝึกคิดรอบคอบแล้วตอนนี้ <laughs> เมื่อก่อนไม่ค่อยได้บางทีไม่ได้คิดเผื่อรอบคอบไว้เพราะบางที ยังคิดว่าตัวเองทำดีแล้วยังอวดดีเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยดีที่เรามีให้อวดก็ดี นะก็ไม่ได้ผิดนะ แต่ต้องรู้จักถ่อมตนต้องรู้จัก อยู่ในสังคมที่ร่วมกับคนอื่นก็ต้องรู้จักให้เกียรติเขาแต่บางเรื่องถ้าเราต้องการกระตุ้นเขาบางคนก็อาจจะหมั่นไส้เราเพราะเราพูดอย่างนั้นเพื่อที่จริงเราพูดเพื่อกระตุ้นเขาเพราะเขามีศักยภาพ นี่ถ้าเป็นเราเราทำได้ดีกว่านี้แต่ปล่อยให้คนนี้ทำไม่มีพัฒนาการเลยแต่บางทีเราก็เห็นว่าคนอย่างนี้ชอบให้ยุ <laughs> ใช้ปัญญาเหมือนกันนะอย่างนี้ คนบางคนบ้ายอเนี่ยคนที่มีปัญญาเนี่ยหลอกใช้ความบ้ายอของเขาเนี่ยโอ้ยทำงานเนี่ย ถวายหัวถวายชีวิต <laughs> ก็มีเหมือนกัน <laughs> ก็ถือว่าเป็นกุศโลบายดีใครจะได้ประโยชน์ทางไหนก็ว่ากันไปนะแต่ต้องใช้ให้เป็นนะ ใช้แล้วต้องบอกเขาด้วยนะต้องแนะนำต้องชี้แนะด้วยบอกว่าตอนนี้คุณเดินมาทางถูกแล้วเดิมก่อนหน้านั้นคุณยังไม่รู้เรื่องนี้เรื่องนั้นนะถ้าแนะนำได้ก็แนะนำช่วยกันบอก พี่รู้สองน้องรู้หนึ่งกันแนะนำกันไป ช่วยกันไปพากันไปเขาเรียกว่าได้ฟังพระสัทธรรมแต่มาว่าเป็นประโยชน์แนะนำ นะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ เมื่อมีศีลเข้าไปอยู่กลุ่มของคนมีศีลอยู่ในนั้นปุ๊บจะเป็นผู้ที่มีความเสมอกันด้วยศีลหรือว่าเป็นสังคมที่มีความ ไม่หลงอยู่ในมลทินจะไม่มีมลทินให้คนเขาเรียกตำหนิ นะเพราะฉะนั้นทำต้องทำอย่างนั้นจริงๆได้จริงๆเช่นอยู่ในท่ามกลางสมาคมสิ่งนั้นแต่ไปแต่เปลือกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ นุ่งขาวห่มขาวแต่ใจเร่าร้อน นุ่งห่ม เข้ามาอยู่ในภาวะของความเป็น ผู้บวชในร่มเงา ใน เขาเรียกว่าร่มผ้ากาสายะแล้ว แต่ไม่ได้ปฏิบัติไปในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องอย่างนี้ก็คงจะไม่ได้ประโยชน์นะท่านได้แต่รูปแบบ เพราะตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องคิดต้องเข้าใจว่าต้องทำลายตัวเป็นมลทินได้ ทำให้เรานั้นเข้าถึงหลักเหล่านี้อย่างถูกต้องด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องทางด้านจิตใจทางด้าน กายวาจาใจของเราจริงๆเนี่ยคือเป้าหมายของคนมีศรัทธา นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจงพิจารณาสิ่งเหล่านี้และน้อมเข้ามาสู่ตัวเราเพื่อให้เรานั้นเนี่ยได้ประเมินตัวศรัทธาเราด้วย ศรัทธาเป็นเท้าปัญญาเป็นจักษุฝากกับท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านไว้ค่ำคืนนี้เชิญทุกท่านเจริญจิตภาวนาทำจิตของท่านให้ผ่องแผ้ว หายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆหายใจเข้าโล่งโปร่งสบายหายใจออกผ่อนคลายเชิญทุกท่านแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รายการธรรมะเจริญใจในค่ำคืนนี้ฝากแต่ทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในค่ำคืนต่อไปค่ำคืนนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพร